ปิดท้ายที่การแข่งขันเทควันโดกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยในรุ่นเวลเตอร์เวทรอบชิงชนะเลิศ ปฏิวัติทองสลับเหรียญทองแดงกีฬาเอเชียนเกมส์จากรัตนบัณฑิต เอาชนะเสถียรใจปลื้มบุญจากเกษตรศาสตร์ไป 9-4 หยิบเหรียญทองไปได้ตามคาดค่ะ ขณะที่ชลนภัสเปรมแหววก็คว้าเหรียญทองในรุ่นเวลเตอร์เวทหญิงให้กับเกษตรศาสตร์ หลังเอาชนะ RSC สุภมาศจ้อยเชื้อจากศรีนครินทร์วิโรจน์ วิ่ง 4x400 เมตรชายเหรียญทองเป็นของรัตนบัณฑิต เวลา 3 นาที 18.34 วินาที ส่วนวิ่ง 4x400 เมตรหญิงเหรียญทองเป็นของมหาวิทยาลัยมหิดล เวลา 3 นาที 50.80 วินาที สรุปเหรียญจามจุรีเกมส์เจ้าภาพจุฬาครองตำแหน่งเจ้าเหรียญทองค่ะ โดยกวาดไปแล้วถึง 42 เหรียญทอง อันดับ 2 สถาบันการพละศึกษาตามมาห่างๆที่ 15 เหรียญทอง อันดับ 3 เป็นมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ มี 14 เหรียญทอง
มิตรภาพแท้จริง ชัยชนะยิ่งใหญ่